สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำ Toyota HILUX Vigo Champ นะคะ เครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ซี เอ็น จี นะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสี่ เลยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ รถสวยค่ะ สภาพพร้อมใช้นะคะ สีสันรอบคันก็ยังเงางามนะคะทุกท่าน มาพร้อมสำหรับการบรรทุกเลยนะคะ เตรียมพร้อมเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ ใช้งานดีวิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะคะ Toyota HILUX Vigo Champ นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ สายตรงเข้าไปหาผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดของรถยนต์พร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ หากท่านใดต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอรูปเพิ่มเติม หรือว่าต้องการคุยกับผู้ขายนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ นัดดูรถทดลองขับนะคะ โทรคุยกับผู้ขายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ ควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ